Edifier หูฟังที่ไม่ว่าจะออกกำลังกายท่าไหนก็ไม่มีทางหลุด หูฟังที่รองรับ LDAC ความละเอียดสูงในราคาไม่ถึง 1,000 สวัสดีค่ะกล้วยรีวิววันนี้กลับมาอีกแล้ว ใครเป็นเหมือนกล้วยบ้างคะเวลาที่ออกกำลังกายเนี่ยก็อยากจะใส่หูฟังเพื่อฟังเพลง แล้วเพลงที่ฟังเนี่ยก็อยากจะฟังเพลงที่มีความละเอียดสูงสูงระมุนหู แต่หูฟังที่เสียงคุณภาพดีๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมักราคาแพง จะให้เอามาใส่ออกกำลังกายเนี่ยก็กลัวว่าจะตกหล่นพอตกหล่นขึ้นมาเนี่ยพังขึ้นมาเนี่ยแย่เลยนะ แต่ต่อไปเนี้ยกล้วยไม่ต้องเสียอรรถรสในการฟังเพลงเวลาออกกำลังกายอีกแล้ว เพราะกล้วยมี Edifier W210BT ทุกคนคะตัวนี้เป็นหูฟังแนวสปอร์ตสำหรับใส่ออกกำลังกายโดยเฉพาะ ซึ่งจุดเด่นของตัวนี้คือให้เสียงที่สมจริง พร้อมใบรับรองเสียงความละเอียดสูงแบบไร้สายและ LDAC มาพร้อมกับไดอะแฟรม composite และขดลวดนำเข้าจากต่างประเทศให้เอฟเฟกต์เสียงที่ดีกว่า สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 18 ชั่วโมงโดยไม่ต้องชาร์จ กันน้ำระดับ IP55 ใส่ออกกำลังกายได้สบายๆ รับสายคุยโทรศัพท์สื่อสารได้อย่างชัดเจน โดยการตัดเสียงรบกวน
ฮัลโหล
ด้วยการโทรด้วย AI และบลูทูธ 5.3 ฟังเพลงสนุกมากยิ่งขึ้นด้วยการปรับแต่ง
ค่ะอยู่ข้างนอก
EQ และเลือกโหมดเพลงต่างๆ ได้ในแอปพลิเคชัน Edifier Connect โดยในแอปพลิเคชันเราสามารถเลือกสไตล์การฟังเพลงทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน และในหน้าถัดไปก็เป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับ game mode สำหรับใครที่ใส่ออกกำลังกายแล้วกลัวว่าตรงสายคล้องคอเนี่ยจะบาดคอเราหรือเปล่าจะบอกว่าตรงเนี้ยเป็นเนื้อซิลิโคนค่ะทุกคนมันนิ่มมากๆเลย และตรงนี้นะคะก็ทำความสะอาดง่ายมากๆเลยค่ะ เวลาที่เราใส่ออกกำลังกายเหงื่อออกมาเยอะๆเนี่ยบางทีคราบเหงื่อคราบอะไรนะ มันก็จะมาสะสมอยู่ตรงนี้เราสามารถที่จะใช้ผ้าสะอาดนะคะ เช็ดออกได้เลยไม่เป็นที่สะสมของแบคทีเรียค่ะ ออกกำลังกายอยู่อยากจะถอดหูฟัง กลัวว่าหูฟังเนี่ยมันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวค่ะ เวลาที่ถอดออกมาแล้วที่ตัวหูฟังนะคะ เป็นแม่เหล็กค่ะ ดูดติดกันแบบนี้เลย ไม่เหวี่ยงให้เกะกะแน่นอน ตอนที่กล้วยเปิดคลิปออกกำลังกายไปตอนแรกเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ากล้วยกำลังออกกำลังกายนะคะ แล้วหูฟังตัวนี้มันติดหูดีมากๆเลยค่ะ มันไม่หลุดออกมาเลย เพราะเขาออกแบบให้มีตัวซิลิโคนตัวนี้นะคะ ให้ล็อกกับใบหูของเรา ทีเนี้ยใส่อยู่อย่างเงี้ยไม่ว่าจะใส่ออกกำลังกายท่าไหนก็ไม่หลุดค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าออกกำลังกายแต่มันก็ไม่หลุดหรอกนี่เดี๋ยวจะโดดแทมโบลีนให้ดูเลย มาดูค่ะ หูฟังยังอยู่ที่หูเลย หูฟังตัวนี้รองรับเสียงความละเอียดสูงระดับ Hi-Res แต่ก่อนอื่นเลยจะฟังเพลงที่มีคุณภาพดีได้เนี่ย ก็จะต้องมีไฟล์ต้นทางที่มีคุณภาพดีก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเอาหูฟังรุ่นนี้ไปฟัง YouTube Spotify หรือว่า JOOX เนี่ย ก็จะได้คุณภาพเสียงในระดับเท่าเดิม และถ้าเพื่อนๆมีไฟล์เพลงคุณภาพสูง ตัวนี้รองรับ LDAC ก็จะทำให้เพื่อนๆดื่มด่ำกับอรรถรสในการฟังเพลงได้อย่างเต็มที่ และถ้าเพื่อนๆไม่อยากที่จะฟังเพลงคนเดียวแล้ว อยากที่จะสนุกกับเพื่อนๆ คุยกันแนะนำตัวนี้เลยลำโพงไร้สายพกพาขนาดมินิจาก Edifier MP85 จะบอกว่าตัวนี้เป็นไซส์มินิพกพาง่ายจริงๆ ให้เพื่อนๆเทียบกับนิ้วกล้วยนะคะ สูงแค่นี้เอง เห็นตัวเล็กๆแบบนี้แต่เสียงดังฟังชัดนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ใช้งานได้นานถึง 8 ชั่วโมง น้ำหนักเบาเพียง 70 กรัม ใช้งานง่าย พกพาก็ง่าย และยังสามารถปรับแต่งเอฟเฟกต์เสียงในแอปพลิเคชันได้อีกด้วย รีวิวกันให้ดูแล้ว ใครอยากได้อะไรไปใช้ อย่าลืมรีบไปจัดกันนะทุกคน วันนี้กล้วยมีลิงก์ Lazada และลิงก์ Shopee ส่วนลดสำหรับซื้อบลูทูธ100 บาท และส่วนลดอีก 50 บาทสำหรับซื้อลำโพงมินิพกพาตัวนี้ เพื่อนๆสามารถไปกดจากลิงก์ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ดูจนมาถึงตอนนี้ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ และตอนนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางให้ได้ติดตามกันนั่นก็คือ TikTok Banana Diary อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไปออกกำลังกายก่อนนะทุกคน